กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายเอ 22 ล้อ พาเพลินนะครับวันนี้เราจะไปเอา ทรายนะครับ ออกเช้านะครับ ที่จริงตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอนที่จริงผมกะจะไปนอนเมื่อคืนนะแต่มันไปไม่ไหวง่วงนอนนะครับ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอนตี 3กับตี 4สองเวลานี้ไม่ตื่นสักเวลา <laughs> ไม่ตื่นสักเวลามาตื่นอีกทีก็ตี 5เย็ดเค ตี 5ครับออกบ้านมาเนี่ย โอ้แย่เลยอ่ะโอ้ย ฟ้าเริ่มจะสางแล้วนะครับแต่มันก็ยังมืดอยู่เดี๋ยวรอมันสว่างกว่านี้เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกที มันเริ่มจะมีหมอกแล้วเว้ยเริ่มจะมีหมอกแล้วเว้ย ชอบไหมฤดูหนาวเนี่ยผมชอบ อากาศสดชื่นสดชื่นนะฮะ พอหลังจากนั้นก็จะเป็นฤดูเผาป่านะครับ แม่งก็หมอกเหมือนกันนะหมอกควันเอ็ดเคแต่เนี่ยหมอกสดชื่นนะครับ อากาศนี่คือแบบดีอ่ะ โอ้ย มาเช้าก็ดีอย่างนะครับได้สูดอากาศสดชื่นธรรมชาติธรรมชาตินะครับSP Con ทีมงานดีๆนะครับ <laughs>
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant To be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 ah. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Ah, ah, you and me, we're meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, ah.
ดูวิว ดูข้างนอกกัน คือดีอ่ะ ถึงสักทีท่าทราย ตรงนี้น่าจะเป็นกองทรายที่มันแห้งนะครับเพราะว่ามัน แต่ว่าไม่รู้ว่ามันตรงกับสเปคที่ลูกค้าต้องการไหมนะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆกันนะ โอ้ ขอลงไปดูสเปคทรายก่อนนะครับ สเปคตรงนี้ ไม่อ่อนเกินไม่แก่เกินเดี๋ยวเราไปข้างหน้าดีกว่าข้างหน้านู่นมันอ่อน ลูกค้ารายนี้ต้องการทรายอ่อนๆนะครับแต่ตรงนี้มันก็นี่แหละคือหยาบนะที่จริงแล้วอันนี้แหละคือหยาบที่แบบพอดีเลย มันไม่อ่อนเกินไม่แก่เกินนะครับ กำลังสวยเลยแต่เดี๋ยว ลูกค้ารายนี้เขาชอบอ่อนๆนะครับเดี๋ยวไปเอาข้างหน้านี้ข้างหน้านี้โคตรอ่อนอ่อนจนจะเป็นทรายละเอียดอยู่แล้ว นี่ผมยอข้างหน้านี่แหละ เดี๋ยวรอใส่ทรายกันนะครับชาร์จกล้องก่อนกล้องแบตจะไม่มีแล้ว โอ้ยขอบคุณมากๆนะครับผม <laughs> FC ถ้าเอาสติกเกอร์มาแจกให้นะครับ <laughs> แม่ ดีจริงๆนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับเสียงแตรนะครับ <laughs> เดินทางปลอดภัยครับผม วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะแดดอ่อนๆนะครับ ตลอดเส้นทางเลยออกท่าทรายมาเมื่อกี้หลังจากกินข้าวเสร็จนะโอ้ไม่ได้ถ่ายเลยมัวแต่ชาร์จกล้องชาร์จแบตเตอรี่นะตอนนี้ก็ใกล้ถึงหน้างานแล้วนะครับสำหรับเที่ยวแรกนะ ไม่รู้ว่าผมจะตัดคลิปก่อนหรือเปล่านะครับไปถึงหน้างาน ที่จริงแล้วมันก็มีเที่ยวที่สองแหละ อากาศดีดี <laughs> แต่อ่อนๆนะครับ เย็นสบาย20 กว่าองศานิดๆนะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ไม่มีรถใช่ไหมจัดแตรซะหน่อยดีไหม รถไฟมา <laughs> ทำไมจอดอย่างนั้นล่ะจ๊ะไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดจ้ะเวลาจอดรถจ้ะ สะกิดไปนะฮะเพราะคุณไม่เปิดไฟเลี้ยวนะฮะ อันตรายเดายากนะถ้าไม่เปิดไฟเลี้ยวแบบนี้คือเราไม่รู้ว่าเขาจะกลับรถอย่างนี้ หรือว่าเขาจะออกตัวก่อนหรือยังไงคือ ไม่มีการให้สัญญาณนะครับแล้วการจอดลักษณะการจอดก็คือเหมือนกับว่าจะไม่จอดเข้าข้างทาง จะไม่ลงไปทำธุระเนี่ยจะจอดแบบพร้อมที่จะออกตัวหรือไม่ก็ยูเทิร์นเนี่ยเจอแบบนั้นลำบากนะครับพูดตรงๆเลยเบรกไม่ทันนะครับ อย่าหาทำ อ่านเกมไม่ออกคนแบบนี้นะ มาถึงร้านแล้วนะครับ <laughs> เที่ยวแรกไม่ได้ถ่ายเข้ามานะเมื่อกี้มัวแต่ดู ไอ้มัวแต่ไปชาร์จแบตกล้องนะครับ <laughs> ก็มาถึงก็ปลดหางอะไรเรียบร้อยแล้วก็เลยจะดำตัวแม่มันนี่แหละ เดี๋ยวอีกเที่ยวหวังว่าฝนคงจะไม่ตกนะฮะ ถ้าฝนตกอ่ะ หน้างานมันค่อนข้างที่จะแฉะ มันแฉะแล้วมันลงยากแล้วมันลื่นนะครับมันล้อมันหมุนฟรีถลายจมนะครับ โอ้ ดำก่อน ไม่รู้เจ๊อยู่บ้านหรือเปล่าผมไม่เห็นรถยนต์นะครับ ไม่น่าจะมีใครอยู่วันนี้ ไปเคลียร์บินก่อนนะครับ เรียบร้อยล็อกเสร็จแล้ว ออกบ้านสาย ก็ไม่เชิงว่าสายหรอกแต่นาฬิกาปลุกแล้วไม่ตื่น <laughs> ครึ้มฝนอีกแล้ว อย่าเพิ่งตกนะเที่ยวที่สองกูไปหน้างานแฉะนะ โอเค เฮ้ยไม่ทันไรผมชักง่วงนอนซะแล้ว แหมตรงนั้นมันร่มดีนะอยากจะเอารถไปจอดตรงนั้นแล้วก็ นอนสักหน่อย แต่คงทำไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องรีบไป อีกเที่ยวหนึ่งนะครับ แต่คลิปนี้ก็คงจะต้องขอปิดคลิปก่อนนะครับ การถอยต่อหางนะครับก็ดูที่แก้มยางตัวลูกนะล้อวงเดือนเนี่ย นะครับ ถอยง่ายๆต่อง่ายๆ อ่ะ คลิปนี้นะเดี๋ยวผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ